Thank <music> you. ศพหญิงสาวท้องแก่ผู้เป็นบุตรสาวของตระกูลเศรษฐีใหญ่แห่งกรุงสาวัตถีสิ้นใจจากพิษไข้ที่รักษาไม่หายถูกนำมาเผาบริเวณเชิงตะกอนแต่ปรากฏว่าก้อนเนื้อตรงส่วนท้องกลับไม่ยอมไหม้สัปเปอรจึงใช้ปลายตะขอแท่งเหล็กเหลาทิ่มแทงลงไปที่ก้อนเนื้อนั้น อีกสองสามครั้งวันรุ่งขึ้นสัปเหร่ได้กลับมาเก็บกวาดที่เชิงตะกอนอีกครั้งหนึ่งก็ได้พบกับเด็กทารกน้อยผิวงามดุดทองคำนอนอยู่ในกองเท่าฐานท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีเด็กในกท้องหลานท่านนะ่ยยังไม่ตายนะมาดูสินี่ไงนี่ไงท่านเศรษฐีและทุกๆคนในบ้านต่างก็พากันดีใจ และตั้งชื่อให้เด็กทารกนี้ว่าสังกิจจะเพราะที่หางตามีแผลที่เกิดจากตะขอเหล็กเวลาผ่านไปจนกระทั่งสังกิจจากุมารอายุได้เจ็ดขวบเขาจึงได้ขอออกบวชโดยมีพระสารีบุตรเป็นพระอุปชาเมื่อสังกิจจะสามเณรลงผมเสร็จก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในทันที วันหนึ่งพระภิกษุจำนวนสามสิบรูปได้กราบทูลลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อบำเพ็ญสมณธรรมแถวชายป่าพระพุทธองค์จึงรับสั่งให้ไปกราบลาพระสารีบุตรเทระด้วยเมื่อเหล่าพระภิกษุมาถึงพระสารีบุตรทรงทราบพระประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทันที จึงได้ทรงสังกิจจาสามเนรร่วมเดินทางไปด้วยเหล่าพระภิกษุและสังกิจจะสามมเนรได้เดินทางผ่านหมู่บ้านอันห่างไกลแถวชายป่าทําให้ชาวบ้านเกิดความเลื่อมใสและพากันออกมาใส่บาตรพระคุณเจ้าท่านจะไปไหนเจ้าคะเรากําลังจะหาสถานที่สัปปายะเหแก่การปฏิบัติธรรมถ้าอย่างนั้น ขอนิมนพระคุณเจ้าอยู่จำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้เถิดพวกกระผมจะรักษาศีลแปดตลอดพรรษาเลยขอรับได้สิเราเห็นถึงศรัทธาของพวกท่านแล้วถ้าอย่างนั้นเราจะรับจำพรรษาอยู่ที่นี่เมื่อถึงวันปรวรณาเข้าพรรษาเหล่าพระภิษุได้ตกลงกันว่าถ้ามีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นให้ตีระฆังเพื่อเรียกทุกคนออกมารวมกัน วันหนึ่งในระหว่างที่พระภิกษุกำลังฉันพัตตาหารอยู่นั้นก็มีชายยากจนคนหนึ่งเดินหิ้วโซผ่านมาพระภิสุเห็นก็เกิดความสงสารจึงแบ่งอาหารให้กับเขาชายยากจนจึงเกิดความคิดขึ้นว่าจะขออยู่คอยอุปถัมภะที่นี่เพราะจะได้มีอาหารอร่อยให้กินทุกวัน ขณะที่ชายยากจนได้อาศัยอยู่ที่นี่ก็ขยันขันแข็งในการดูแลอุปถามเป็นอย่างดีทำให้เหล่าพระภิกษุไว้วางใจเรื่อยมาเมื่อเวลาผ่านไปสองเดือนชายยากจนก็เกิดรู้สึกคิดถึงครอบครัวขึ้นมาจึงแอบหนีกลับบ้านไปโดยไม่บอกใครเฮ้ยจะทำค่า ซึ่งระหว่างทางกลับบ <PAUL> ้านนั ah ้นเขาได้ถ ah. ูกพวกโจรป่าห ah ้าร ah ้อยคนจับไว้ได้ในที่สุดก็มีคนมาให้จับตัวไปบูชาท่านเทพแห่งโจรจนได้นั้นข้าว่ารีบเอามันไปทำพิธีเถอะชีวิตคนกินเดนอย่างข้าเทียบอะไรไม่ได้กับเหล่าพระวิสุติจำพรรษาอยู่ทางด้านนู้นหรอกท่าน ท่านจงไปจับพระภิกษุแหนเราเถอะคือเดี๋ยวเราจะนำทางท่านไปเองเชาญยยาตินหาพวกโจรมาถึงที่พักของคณะนสง์ก็เดินไปเคาะระฆังเพื่อหลอกให้เหล่าพระภิกษุและสามเณรสังกิจจาออกมาทันทีที่เหล่าพระภิกษุและสามเณรสังกิจจาออกมารวมตัวกันครบพวกโจรก็ออกมาจากที่ซ่อนหัวหน้าโจรก็พูดขึ้นว่า ถ้าต้องการชีวิตของพวกเจ้าหนึ่งคนเพื่อไปบูชาเทพแห่งโจรผมไปเองให้ผมไปเองครับขอให้ข้าพเจ้าได้เสียสละเพื่อพวกท่านเถิดผมจะสละชีวิตเพื่อพวกท่านเองท่านผู้อาวุโสทั้งหลายขอรับอาสาลีบุตรท่านได้เล็งเห็นเหตุนี้แล้วทั้งสิ้นขอพวกท่านจงหยุดเถิดกระผมนี่แหละจะไปเองนั้นข้าว่ารีบเอามันไปทำพิธีเถอะ ในคืนวันบูชายันเทพเจ้าโจรพร้อมพวิธีแล้วครับท่านหัวหน้าดีมากไปเอาตัวสามเณรมาทํามกลางถําคืนที่มืดมิดสังกิจจาสามเณรเดินไปที่แท่นบูชายันด้วยความองอาจท้าหาร ไม่หวาดกลัวต่อความตายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้าที่พระเจ้าของเราจะได้รับการสังเวยแล้วสามเณรท่านมีอะไรจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตายไหมเราไม่มีเชิญท่านเริ่มพิธีได้ ขณะที่หัวหน้าโจรถือดาบย่างสามขุ้มมายังเบื้องหน้าสามเณเรนเพื่อจะตัดคอสามเะเรนเส้นสังเวยเทพเจ้านั้นเขาก็กลับชะงักงนันเมื่อได้เห็นใบหน้าที่สงบนิ่งและแววตาที่เด็ดเดี่ยวของสามเะเรนเราก็เห็นความตายมาไม่น้อยแต่ยังไม่เคยเห็นใครมีแววตาไม่เกรงกลัวต่อความตายเช่นนี้มาก่อนเลย ดีละถึงเจ้าจะอายุยังน้อยแต่มีจิตใจที่เด็ดเดียวกล้าหาญถึงเพียงนี้เราจะประหารขั้นด้วยดาบเดียวจดไม่ต้องทรมานโอ้ข้าแต่เทพเจ้าโจรที่สถิตอยู่ในป่าแห่งนี้ขอจงมารับเครื่องสังเวยบูชายันและขอให้ความโชคดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้าสามารถต้นทุกครั้ง สำเร็จทุกครั้งด้วยเถิดเฮ้ย <Hey! S 2> นี่มันเกิดอะไรขึ้นเป็นไปนได้ยังไงเนี่ยแทงไปที่ไหนหัวหนะ้าเอาแว่นไปใส่ไหมสามเณรยังคงนั่งสมาธิเข้าฌานอย่างสงบนิ่งต่อไปย <Yeah! S 1> <Hey! S 2> ากเฮ้ยทำไมฟันไม่เข้า ิสเลดเทลิกไม่ได้เรื่องไปเอาดาบประจำตำแหน่งข้ามาได้ครับท่านหัวหน้าฤิ์เยอะนักนะครั้งนี้ท่านไม่รอดแน่สาม,มนเณร ยาลััง้สุเมื่อหัวหน้าโจรฟันดาบลงไปที่คอของสามเณรอย่างสุดแรงดาบนั้นก็งอยิ่งกว่าในครั้งแรกเมื่อหัวหน้าโจรได้พบกับปาฏิหาริย์ที่เหลือเชื่อเช่นนี้แล้วก็สุดลงนั่งกับพื้นเฮ้ยสามเณรไม่ได้เลยเนี่ยเชื่อ อทไไมเเป็นน<อ>นแบบดีี่ย้้หรืขนาดดาบที่ไม่มีจ,จิตใจยังยอมสิโรราบให้กับสามเณรองค์นี้เลยเราซะอีกเป็นคนมีความคิดความอ่านแท้ๆยังไม่รู้จักคุณของบุคคลที่ควรกราบไหว้หน่าอับอายยิ่งนักเรามัวหลงผิดบูชาในสิ่งที่ไม่ควรบูชามาตั้งนาน ตอนนี้เราได้เจอบุคคลที่ควรกลับไหว้บูชาแล้วเราจะขอสมมเนนให้เป็นอาจารย์ของเรา สีเลนสุขติยันติสีเลนโภกสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติอสสมาสีลังวิโสทะเยเมื่อหัวหน้าโจรได้ประสบกับอนุภาพของสามเณรสังกิตจัใจก็เกิดศรัทธาขึ้นอย่างท่วมท้นในพระรัตนตรัยเมื่อคิดได้ดังนั้น หัวหน้าโจรและบรรดาโจรทั้ง500รคนก็เข้าไปกราบขอขมาและขอบรรพชาเป็นสามเณรฟากตัวเป็นสิทธิติดตามสังกิจจ่สามเณรไปทุกที่ภายหลังออกพรรษาสังกิจจะสามเณรและเหล่าสามเณรทั้งห้าก็กราบลาพระพิสุทั้ง30รูปออกเดินทางกลับไปยังวัดเชตวัน สังกิจจะสามเณรได้พาสามเณรใหม่ทั้ง500รูปไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงแสดงธรรมเพื่อโปรดเหล่าสามเณรและหลังจากที่ฟังธรรมแล้วนั้นเหล่าสามเณรใหม่ทั้ง500ร้อรูปก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในทันทีสังกิจจะสามเณรเป็นผู้รักในการฝึกสมาธิ แบบเอาชีวิตเป็นเดิมพันมานับพบนับชาติไม่ท้วนเมื่อมีภัยร้ายมาเยือนท่านก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวรับอาสาออกหน้าโดยไม่คำนึงถึงชีวิตจิตใจตั้งมั่นอยู่ในสมาธิแม้แต่ดาบก็ไม่สามารถทำอันตรายท่านได้และยังทำให้โจนห้าร้อยคนเลื่อมใสขอบวชเป็นลูกศิษย์จนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้เป็นผู้ที่มีบุญมากๆมีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลยเช่นไม่ติดเกมไม่ติดโลกโซเชียลและไม่ติดการเที่ยวเล่นซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อนแต่ตอนนี้ได้คว้าทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวชซึ่งชีวิตการบวชนั้น เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่งเฉพาะผู้มีบุญเท่านั้นเพราะเป็นเทือกเขาเหล่ากอของสมณะและได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัยอีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยมีไอดล14สสามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตามคืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเองและสามารถแนะนำผู้อื่นได้และที่สำคัญคือมีความรักห่วงแหนและพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน